เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งในภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สามพันสองร้อยห้า คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเข้ารับพระราชทานเหรียญทอง สี่สิบ คน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประกอบด้วยพระนามพระจอมเกล้าพระนามของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระบรมราชลัญจกรพระมหามงกุฎของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชให้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำสถาบันส่วนเจ้าคุณทหารเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่เจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคหรือที่เรียกกันว่าท่านเจ้าคุณทหารซึ่งเป็นผู้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างเป็นสถานศึกษา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม จากการลงนามในข้อตกลงความช่วยเหลือทางวิชาการจากรัฐบาลญี่ปุ่นในการก่อตั้งศูนย์ฝึกโทรคมนาคมนนทบุรีสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาเป็นสถาบันตามพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและจะมีอายุครบ หกสิบห้า ปีในปีนี้โดยเปิดสอนระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีมุ่งมั่นให้การศึกษาและวิจัยเพื่อผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคู่จริยธรรมและรักษาไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมอันดีของประเทศให้นักศึกษาและบัณฑิตมีความซื่อสัตย์ใฝ่รู้สู้งานเป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติงานได้จริงเชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติปัจจุบันประกอบด้วย สิบหก คณะมีนักศึกษาทุกระดับการศึกษากว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คน
ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ปัญหาต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกและยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบบ้านแก่นางผาดสวัสดิ์กิจ อายุ แปดสิบเอ็ด ปี พร้อมพระราชทานถุงเครื่องอุปโภคบริโภค และพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือเป็นค่าวัสดุในการซ่อมแซมบ้าน เนื่องจากได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัย ไม่สามารถพักอาศัยได้โดยใช้แรงงานจิตอาสาในพื้นที่ช่วยเหลือในการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยยิ่งขึ้น อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างหาที่สุดมิได้
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาโดยรับฟังบรรยายสรุปแผนงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารสี่คณะได้แก่คณะครุศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พร้อมรับฟังผลการดำเนินงานของฝ่ายกิจการนักศึกษาด้านทุนการศึกษาสวัสดิการการส่งเสริมสุขภาพศิลปวัฒนธรรมและกิจกรรมเสริมการพัฒนาศักยภาพทั้งในมิติวิชาการและทักษะชีวิตพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมสร้างภาวะผู้นำและการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ในช่วงบ่ายบรรยายพิเศษในหัวข้อเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตแก่ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรซึ่งเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยนับแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันบนฐานพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จากนั้นเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิด้านเศรษฐกิจได้แก่โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์สมุนไพรสเปรย์และน้ำมันนวดด้านการศึกษาได้แก่โครงการพัฒนานวัตกรรมทางด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นโดยใช้สมรรถนะเป็นฐานและการพัฒนาชุดกิจกรรมทักษะการเขียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับประถมศึกษาตอนปลาย ด้านสังคมได้แก่โครงการเสริมสร้างพลังของกลุ่มผู้สูงอายุเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ลายตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงด้านสิ่งแวดล้อมได้แก่โครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนขยะเป็นปุ๋ยเพื่อชุมชนที่ยั่งยืนบ้านโคกจุลาตำบลบ้านหลวงอำเภอเสนาซึ่งมหาวิทยาลัยร่วมกับองค์กรท้องถิ่นในการพัฒนาและยกระดับชุมชนให้ประชาชนมีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ที่โรงแรม The Empress อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายสันติธรยิ้มละไม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีประกาศผล และมอบรางวัลพระราชทาน การประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ระดับภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีจัดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการตามแนวพระดำริโดยมีจังหวัดเข้าร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ระดับต้นแบบครบทั้ง สิบเจ็ด จังหวัด มีอำเภอและชมรมนำเสนอผลงาน สามร้อยหกสิบสี่ แห่ง ซึ่งจังหวัดที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทั้งด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด ประเภทจังหวัดได้แก่กำแพงเพชร เชียงราย เพชรบูรณ์ เชียงใหม่ พิษณุโลก สุโขทัย และอุตรดิตถ์ประเภทอำเภอเช่น อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ประเภทชมรมในชุมชน เช่น ชุมชนศรีดอนชัย จังหวัดเชียงราย ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เช่น โรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์ ในสถานประกอบการเช่น บริษัท Environment Pulp and Paper จำกัด จังหวัดนครสวรรค์ ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เช่น สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดพิษณุโลก ในเรือนจำและทัณฑสถาน เช่น เรือนจำกลางกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร และในสำนักงานคุมประพฤติ เช่น สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปาง การประกวดผลงานถือเป็นความสำเร็จของการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนการจัดตั้งและขยายเครือข่ายชมรม เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครอบคลุม